สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับโทรทัศน์ยี่ห้อซัมซุงค่ะ เพราะว่าเป็นยี่ห้อที่มีคนใช้มากที่สุด จะเริ่มพูดให้ฟังเกี่ยวกับรุ่นคุณสมบัติในการทำงานว่าเป็นอย่างไร โดยจะเริ่มพูดจากรุ่นที่ใช้กันมากที่สุดไปหาน้อยค่ะ เริ่มจาก อันดับที่หนึ่ง Samsung รุ่น ยู เอ ห้าห้า เอ ยู เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นะคะ Samsung รุ่นนี้นะคะ ถือเป็น Samsung ที่มีคนใช้มากที่สุดเลยค่ะ มีขนาดหน้าจอถึง ห้าสิบห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ โฟร์ เค นะคะ จุดเด่นนะคะ เป็นสมาร์ททีวีที่ใช้ผ่านระบบปฏิบัติการ Tizen ค่ะ มีภาพคมชัด สีสดสมจริงด้วยเทคโนโลยี True Color พร้อมทั้งเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ ขับรายละเอียดภาพฉากมืดและสว่าง สามารถทำงานที่บ้านและเรียนผ่านหน้าจอโทรทัศน์ได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะ อีกทั้งราคายังไม่แพงนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันดับที่สองจะเป็น Samsung รุ่น ยู เอ ห้าศูนย์ เอ ยู เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นะคะ รุ่นนี้จะมีหน้าจอ ห้าสิบ นิ้ว โดยคุณสมบัติจะมีดังนี้ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนและจัดการการแสดงเนื้อหาบนหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว ภายในหน้าจอเดียวผ่านระบบปฏิบัติการ Tizen ค่ะ ภาพสวยคมชัดระดับ โฟร์ เค ความละเอียดถึง สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซลเลยค่ะ สีสดสมจริงด้วยเทคโนโลยี True Color พร้อมเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เข้าถึงคอนเทนต์ได้ง่ายดายนะคะ ทั้ง Netflix เบราว์เซอร์ต่างๆ ผ่านรีโมทที่มาพร้อมกันในเซ็ตเลยค่ะ มาพร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ และ ยู เอส บี จำนวนหนึ่งช่อง สำหรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และราคายังไม่แพงอีกด้วยนะคะ ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันดับที่สามนะคะ จะเป็น Samsung รุ่น ยู เอ ห้าห้า บี ยู แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีหน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ มีความละเอียด โฟร์ เค ยู เอช ดี ค่ะ ซึ่งเหนือกว่าแบบ Full เอช ดี ธรรมดา ทั่วๆไปถึง สี่ เท่าเลยค่ะ เพื่อภาพที่คมชัดอันคู่ควรต่อการรับชมค่ะ และมีความล้ำสมัยและบางเฉียบกว่าที่เคยเห็นค่ะ ติดตั้งกับผนังได้อย่างแนบชิด ขจัดสิ่งรกหูรกตาออกไปด้วยค่ะ เพราะว่าโซลูชันสายเชื่อมต่อที่ดูสะอาดตา จัดระเบียบและซ่อนสายเคเบิลต่างๆ เพื่อลดสิ่งที่รกหูรกตา และรักษาลุคที่ดูไร้รอยต่อให้กับทีวีของคุณด้วยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็มีราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันดับที่สี่นะคะจะเป็น Samsung รุ่น ยู เอ สามสอง ที สองศูนย์สอง เอ เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้วค่ะ ระบบภาพแบบ เอช ดี มาพร้อมกับระบบ Smart ที วี สะดวกสบายใช้งานง่าย และระบบ Full Color สีสวยเป็นธรรมชาติ ดูหนังได้อย่างสบายตาเลยค่ะ และมาพร้อมกับระบบ เอช ดี อาร์ นะคะ เพลิดเพลินไปกับความคมชัดทั้งฉากมืดและสว่างด้วยค่ะ โดยมีราคาที่สบายกระเป๋าเลยค่ะ ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นโทรทัศน์รุ่นที่ใช้กันมากไปหาน้อยนะคะ แล้วก็สำหรับความรู้เบื้องต้นนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อและเลือกใช้ ให้เหมาะแก่ความต้องการของผู้ที่เข้ามารับฟังค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ